สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับนัทอีกแล้วนะคะ วันนี้นัทจะมารีวิวรถคันด้านหลังนี้เลยนะคะ เป็นรถ VIOS นะคะ 1.5J ปี 2013 นะคะ ราคาตั้งขายจะอยู่ที่ 295,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดตัวรถกันนะคะสำหรับด้านหน้าตัวรถนะคะ ก็ดีไซน์มาอย่างสวยงามนะคะ โลโก้ด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ มีเส้นโครเมียมตัด 1 เส้นนะคะอันนี้ ไฟคู่หน้าจะเป็นแบบ multi-reflector นะคะ แล้วก็ในส่วนของกันชนก็จะมีไฟตัดหมอกติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นล้อแม็กอัลลอยจากโรงงานเลยนะคะ สวยงามมากจะเป็นยางปี 2017 ขอบ 15 นะคะ ยางก็ยังดูใหม่ๆ ยังไม่มีการใช้งานมาเยอะนะคะคันนี้ ไฟเบรกนะคะจะติดอยู่ตรงแก้มด้านข้างตัวรถนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็จะมีเส้นสีดำตัดอยู่ด้านล่างนะคะ สวยงามมากเลยนะคะสำหรับคันนี้ มือจับประตูทั้ง4ด้านก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คันนี้ก็จะติดฟิล์มมาให้รอบคันแล้วนะคะ ไฟท้ายเดิมๆนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ จะมีในส่วนของไฟทับทิมนะคะ แล้วก็ตัวท่อแต่งมาให้นะคะ มีเซ็นเซอร์ถอย เซ็นเซอร์กันชนให้นะคะคันนี้ ได้ไปคุ้มค่านะคะ ราคาเบาๆ 295,000 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้ VIOS 1.5J ปี 2013 นะคะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดส่วนอื่นๆกันต่อนะคะ ในส่วนของด้านในตัวรถนะคะ ประตูก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ปรับกระจกออโต้ฝั่งคนขับนะคะ ภายในจะตกแต่งโทนสีดำนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะคันนี้ พวงมาลัยนะคะก็ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอนะคะ ร่องรอยการใช้งานทิ้งไว้น้อยมากนะคะ เรือนไมล์ เป็นเครื่องเล่น CD USB นะคะ นี่เป็น แอร์อนาล็อกนะคะ มีช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้ในส่วนของเบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าก็ยังดูสวยงามนะคะ ไม่เหี่ยวไม่ขาดไม่ย่นนะคะ เบาะผ้านี้ในส่วนของการใช้งานก็สามารถช่วยระบายอากาศได้ดีนะคะ สวยงามมากเลยนะคะคันนี้ หัวน็อตด้านข้างประตูนะคะ หัวน็อตเดิมๆนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ สวยงามมาก รับประกันได้นะคะว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็กว้างมากนะคะ มี safety belt ให้ 3 เส้นนะคะ เสริมความปลอดภัยให้ผู้โดยสารด้านหลังนะคะ มีที่วางแก้วให้ 1 ช่องนะคะสำหรับคันนี้ อันนี้ฝั่งเบาะนั่งด้านข้างคนขับนะคะ ด้านหลังก็จะมีที่เก็บสัมภาระให้อยู่นะคะ คันนี้สวยงามมากนะคะ ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ เดี๋ยวมาดูห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันนะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ก็กว้างนะคะ สามารถบรรจุกระเป๋าเดินทางได้ประมาณ 3-4 ใบเลยนะคะคันนี้ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะคะ จะมีในส่วนของล้อยางอะไหล่มาให้ด้วยนะคะ นี่ล้อใหม่ๆเลยนะคะ ยังไม่มีการใช้งานเลยนะคะสำหรับคันนี้ อุปกรณ์แม่แรงครบนะคะ สวยงามมาก หัวน็อตด้านท้ายก็เดิมๆนะคะ หัวน็อตสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ รับประกันนะคะว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ หัวน็อตเดิมๆเลยนะคะ สวยงามมาก เดี๋ยวไปดูหน้าห้องเครื่องยนต์กันต่อค่ะสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,500 ซีซีนะคะ เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ นี่ ภายในห้องเครื่องยนต์แห้งมากนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ จุดมาร์กแต้มสีจากโรงงานยังอยู่นะคะ จุดเม็ดอาร์ตก็ยังอยู่นะคะสำหรับคันนี้รับประกันได้ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะคันนี้สวยงามมากๆเลยนะคะ หัวน็อตด้านในสีเดิมๆนะคะ กับตัวรถนะคะคันนี้ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนค่ะ เป็นรถปี 2013 นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 295,000 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้
สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถคันนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ หรือจะติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ มาดูรถจริงได้เลยนะคะ บริษัทจะตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ บริษัทเพชรยนต์นะคะ ก่อนจากกันไปยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ เป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ